ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตในวันนี้นะครับทางด้านของคณะกรรมาธิการสมาชิกสภาวุฒิสภานะครับก็ได้มีการลงพื้นที่ด้วย
ค่ะ
เพื่อที่จะมาดูนะครับมาแก้ไขแล้วก็รวมไปถึงรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของปัญหาขยะเอง ในเรื่องของการรุกล้ำที่ดินนะครับวันนี้เนี่ยก็คงน่าจะได้คำตอบเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลนะครับเพื่อที่จะไปเสนอต่อคณะกรรมาธิการชุดอื่นๆ
ค่ะ
และก็เข้าสภาเพื่อที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาให้สำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครับอย่างที่บอกครับว่าคณะกรรมาธิการนะครับที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรครับได้มีการลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในการศึกษาปัญหาที่ดินและก็สิ่งแวดล้อมพร้อมกับรับฟังความคิดเห็นนะครับจากประชาชนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะแสวงหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้เกิดความยั่งยืนครับ นายภูลศักดิ์จันจำปีประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยคณะได้มีการลงพื้นที่ศึกษาดูงานที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถเพื่อที่จะรับฟังปัญหาด้านแนวเขตอุทยานการบุกรุกพื้นที่รวมไปถึงการจัดเก็บขยะร่วมกันนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งก็มีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวและก็รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รายงานข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาขยะที่เกิดขึ้นภายในอุทยานแห่งชาติสิรินาถนั่นเองครับ
และจากการตรวจสอบก็พบนะคะว่าอุทยานแห่งชาติสิรินาถมีปริมาณขยะที่เกิดขึ้นวันละประมาณ 200 จนถึง 300 กิโลกรัม แต่ยังขาดระบบการจัดเก็บที่มีประสิทธิภาพ ขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลสาคูเองก็เผชิญกับปัญหาการจัดเก็บขยะเกินศักยภาพ โดยในพื้นที่ตำบลสาคูค่ะมีขยะวันละ 25 ตันด้วยกัน แต่สามารถเก็บได้เพียงวันละ 18 ตัน ทำให้ไม่สามารถเข้ามาจัดเก็บขยะในอุทยานได้ นอกจากนี้นะคะศูนย์กำจัดขยะของเทศบาลนครภูเก็ตเองก็ประสบกับปัญหาเตาเผาขยะชำรุด ส่งผลทำให้ต้องใช้การฝังกลบแทน ซึ่งก็ไม่เพียงพอต่อปริมาณขยะที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เป็น ยังเหมือนปริมาณมันเยอะกว่าที่จะ
ครับ กำจัดได้
รับได้ตอนนี้ค่ะ
ซึ่งนะครับหลังจากที่การลงพื้นที่ของคณะกรรมาธิการนะครับก็หลังจากนี้จะได้มีการนำข้อมูลนะครับที่ได้จากการรายงานนะครับไปสรุปนะครับเสนอต่อสภาต่อไปครับและอีกหนึ่งประเด็นนะครับก็คือเรื่องของการบุกรุกพื้นที่โดยทางด้านของผู้ประกอบการร้านนวดนะครับแล้วก็รถเข็นเนี่ยก็จะต้องมีการดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและหลังจากนี้นะครับก็จะมีการเสนอแผนนะครับเรื่องของมาตรการการผ่อนปรนที่มีคุณลักษณะของร้านค้านะครับให้ยื่นอุทธรณ์ตามกระบวนการต่อไปครับ
ในอาทิตย์นี้นะครับทางคณะกรรมาธิการเราก็จะมีการนำเสนอรายงานที่ทางคณะอนุกรรมาธิการเราทำการศึกษาเรื่องของการแก้ไขปัญหาการจัดการขยะทั้งระบบนะครับก็ วิธีการแก้ไขในระยะสั้นกลางยาวเนี่ยจะอยู่ในรายงานที่เราจะกำลังจะนำเสนอสภาอาทิตย์นี้เหมือนกันแต่ในส่วนของภูเก็ตนะครับอันนี้มันเป็นปัญหาเรื่องของ ขีดความสามารถในการจัดการซึ่งตอนนี้ปริมาณขยะมันเกินกว่าขีดความสามารถของเตาเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่พ้นว่าส่วนเกินจะต้อง นำไปจัดการด้วยวิธีการฝังกลบ ซึ่งในกระบวนการฝังกลบเนี่ย เราคิดว่ามันเป็นวิธีการที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราทำอย่างไรที่จะทำให้หลุมฝังกลบเราเนี่ยมีการปฏิบัติ ตามมาตรฐานทางวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องอันนี้ผมคิดว่าทำได้ส่วนประเด็นที่2เรื่องของพื้นที่ซึ่งสรุปแล้วก็คือเป็นที่สาธารณประโยชน์ ทางหน่วยงานท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่นะครับในการที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาตรงนี้ทางคณะกรรมาธิการนะครับเราก็มีความเห็นร่วมกันว่าน่าจะ ยื่นอุทธรณ์ออกไปก่อนนะครับเพื่อขยายเวลาให้ทาง ประชาชนที่ประกอบกิจการในพื้นที่ได้มีระยะเวลาในการที่จะปรับตัวแต่เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีการประชุมร่วมกับทางผู้ว่าเราก็จะนำเรื่องนี้เข้าไป เสนอในที่ประชุมเพื่อจะหามาตรการและก็หาทาง